สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการสุขภาพดีกับไวต้าเซลค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ มาพบกับทิปทิปก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปเรียนรู้ระบบการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของตับนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตับเราไม่ดีสุขภาพของเราก็ไม่ดีนะคะ แต่วันนี้หน้าที่ของตับนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปพบกับอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
อาจารย์คะจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าตับไม่ดีร่างกายทุกอย่างเนี่ยก็จะรวนไปหมดเลย
รวนหมดเลยนะครับ อย่างคนเป็นโรคไตอยู่เนี่ยนะ ถ้าไม่แก้ที่ตับก่อน ก็อย่าหวังว่าไตรักษาได้
อืม เพราะอะไร
อ่าเพราะว่าอาหารเนี่ยจะจะต้องถูกย่อยจากตับ
ค่ะ
นะ ส่งเข้าสู่เซลล์ให้เซลล์ได้กินอาหาร กากของอาหารไตจะฟอกทิ้ง แต่ถ้าตับไม่ย่อยอาหารให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวนะพอเข้าสู่เซลล์เซลล์กินไม่ได้
ค่ะ
กลายเป็นขยะในเลือด ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ไตต้องฟอกทิ้งตามหลักแล้วนะ
ค่ะ
ไตต้องรับภาระในการฟอกของเน่าเสียเนี่ย อาหารเน่าเสียเนี่ยนะที่ร่างกายกินไม่ได้ ขับทิ้ง
อ่า
มันเลยส่งผลให้เป็นโรคไต เพราะคนที่เป็นโรคไตก็เพราะเป็นโรคตับกับตับอ่อนมาก่อน
อ๋อ
ก็คือเป็นโรคเบาหวานหรือโรคตับมาก่อนหรอก
ค่ะ
ไม่งั้นไม่เป็นหรอกโรคไตอะนะครับยกเว้นกระดูกทับเส้น
อืม อืม
กระดูกทับเส้นไตอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาเรียนรู้รู้ว่าหน้าที่ของตับที่เขาจะทำงานจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าเขาทำงานกันยังไงบ้าง
ครับ ตับทำหน้าที่ในการควบคุมการย่อยอาหารทั้งหมดให้กลายเป็นโมเลกุลเดี่ยว
ค่ะ อ่า
ทำงานร่วมกับตับอ่อนนะครับพอย่อยอาหารเสร็จเขาจะเก็บอาหารทั้งหมดเก็บไว้ในคลังเขาจะใหญ่มากนะเก็บไว้ในคลัง
อืม
วันนี้ปล่อยสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดเขาก็ปล่อยเข้าไป
อืม
ตัวไหนขาดเขาก็ดึงในคลังเข้าส่งให้เพราะเราไม่ขาดสารอาหารนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ยกเว้นเรากินอาหารประเภทเดียวนานกันเป็นเดือนๆนะอาหารตัวไหนมากเขาเก็บไว้ที่ตับ
อืม
ตัวไหนน้อยเขาก็ผลิตมาเก็บสะสมไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับตับคือคลังอาหารและควบคุมการย่อยอาหารทั้งหมดเพราะใครที่เป็นโรคขาดสารอาหารก็คือโรคตับ
อ๋อ
ใครที่ท้องผูกก็โรคตับ ใครที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็โรคตับ ใครเรอเหม็นเปรี้ยวนะก็ตับ ไขมันอุดตันท่อเลือดก็ตับนะเพราะเขารับผิดชอบย่อยไขมันโดยตรงเพราะตับทำหน้าที่ควบคุมกับทั้งหมดอตอนที่เราตั้งครรภ์ปฏิสนธิใหม่ๆนะอวัยวะที่
ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็น เอ สร้างขึ้นมาครั้งแรกคือตับนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่อยกระจายไปที่ไขกระดูกค่อยกระจายไปที่ตัวอื่นในการสร้างขึ้นมาแต่ตับจะถูกสร้างก่อนเพื่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นโรคอะไรแล้วแต่เราต้องไปที่ center ก่อน ไปที่ตัวกลางก่อนตัวสร้างตัวน่าจะสร้างปัญหาก่อนก็คือตับ
อืม
นะแต่เราสามารถดูได้โดยต้องไม่ไม่ต้องไปตรวจนะครับใครผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกอุจจาระดำคล้ำต้องอุจจาระสีดำนะสีดำสีคล้ำแห้งเรอเหม็นเปรี้ยวมีกรดไหลย้อน
ค่ะ อืม
นะฮะนี่คืออาการของ
มีปัญหาแน่ๆ
ตับครับ นะฮะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเรามีอาการตรงนี้แล้วเนี่ย คือมันอาจมันเกิดขึ้นได้ไหม อย่างเช่นว่าเราแค่ เลอเหม็นเปรี้ยว และตรงเนี้ยมันจะมีเสี่ยงต่อการที่ตับของเราจะมีปัญหาไหมคะ
เราสามารถสันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเรอเหม็นเปรี้ยวมีตั้งแต่ปากเลยฮะแค่คุณมีกลิ่นปากนี่ก็ตับแล้วนะ
ว้าว
นะหมายหมายถึงว่าไม่ได้ฟันผุนะไม่ได้ฟันผุนะ
จริงเหรอคะอาจารย์ <laughs> อันเนี้ยอ่ากลิ่นของมันจะต่างกัน
จะมีกลิ่นปาก
อ่า
นะครับเพราะว่าเวลาตามองอาหารปุ๊บเนี่ยมันจะสั่งให้เอนไซม์ในปากออกมานะ
ค่ะ
ออกมาเพื่อจัดจัดการย่อยอาหารในปากก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าตับมันกำลังฆ่าเชื้อถ้าร่างกายกำลังฆ่าเชื้อเนี่ยมันจะสั่งให้ตับบล็อกพอตับบล็อกก็คือไม่มีการส่งน้ำย่อย
อืม ค่ะ
น้ำย่อยในปากก็ไม่มีเพราะขณะที่เราเป็นไข้ นะมีกลิ่นปากทุกคน
อืม
เอนไซม์มันหยุดทำงานนั่นเอง
ค่ะ
ทำให้เรามีกลิ่นปากขณะที่เราเป็นไข้เพราะถ้าคุณผิวแห้งจากการเป็นไข้นั้นไม่เกี่ยวกับตับนะ
ไม่เกี่ยวกับ
ผิวแห้งท้องผูกแต่ส้นเท้าจะไม่แตกนะผิวแห้งท้องผูกมีกลิ่นปากไม่หิวอาหารคอขม
ค่ะ อืม
นั่นคือเป็นภาวะที่ร่างกายกำลังฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ไม่ต้องกินตัวนี้ฮะ
อ่า
ช่วงนั้นอย่าเพิ่งกินตัวนี้นะถึงกินไปก็สูญเปล่า
อ่า อ่า ให้เขาจัดระบบของเขาก่อน
ครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราเอ่อ
เมื่อ
หายแล้วตรงนั้น
ครับ
เราถึงมาทานตัวนี้
ทานตัวนี้คือร่างกายมีระบบอัตโนมัติเยอะนะมีระบบอัตโนมัติระบบปกป้องร่างกายระบบป้องกันเยอะมากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าง สมองเนี่ยเชื้อราขึ้นไม่ได้นะเชื้อโรคทุกชนิดขึ้นไม่ได้มีตัวกรอง นะ
อืม
ถ้าเราป่วยหนักจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่แล้วนะจนเชื้อราขึ้นสมองได้เมื่อไหร่ปุ๊บสมองมันก็ยังไม่ยอมมันมันสู้วาระสุดท้ายเลยนะหลังชนฝาเลยมันสั่งให้ถ่ายทันทีกินปุ๊บถ่ายกินปุ๊บถ่าย
ค่ะ อ่า อ่า
ก็คือคนเป็น เอช ไอ วี ระยะสุดท้าย
อ๋อค่ะ
กินปุ๊บถ่ายเลยมันพยายามปกป้องร่างกายทุกวิถีทางไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปถล่ม
อื
นี่คือความฉลาดของร่างกายที่เราเขียนว่าโรงงานมนุษย์เนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องต้องแก้ที่ตับก่อน
ม ค่ะ
นะไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไรนะครับอย่าเพิ่งไปรักษาที่ตรงนั้นบางคนสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไปรักษาที่สมรรถภาพทางเพศก็ยังไม่จบครับ
ค่ะ อืม อืม
ต้องแก้ที่ตับกับตับอ่อนก่อน
ค่ะ
เพราะเขาแหละคือต้นเหตุของปัญหาเกือบทั้งหมด
อ๋อนะคะ
ครับ
เราต้องแก้ไขตรงนี้ก่อน
ครับ
ต้นเหตุว่างั้นแหละนะคะ แต่ว่าที่เราได้คุยกับทาง call center ซะส่วนใหญ่ อาจารย์คะทำไมผู้หญิงเนี่ยเขาถึงมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง ท้องผูก แล้วก็อยากจะล้างสารพิษ
ครับ
นี่คือคำถามแล้วก็สิ่งที่ call center ได้บอกกับทิพย์มา เพราะว่าสิ่งตรงนี้ผู้หญิงโทรเข้าไปส่วนมากเขามีปัญหาตรงนี้เพราะอะไรคะ
ครับ ผู้หญิงจะเป็นเยอะกว่าผู้ชายในเรื่องของของตับเพราะว่าพฤติกรรมการกินอาหารของผู้หญิงบางทีเขาระวังนู่นระวังนี้มากเกินไปนะฮะก็เลย
<laughs>
ทำให้ขาดสารอาหารทำให้ตับก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่ต้องการอาหารนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเป็นไปได้ที่สารพิษในตับเขาเยอะกว่าผู้ชาย นะครับแต่จริงๆมันน่าจะพอพอผู้ชายโทรน้อยมากกว่านะเพราะว่ากินเหล้าก็ไปลงที่ตับ
อืม อา
กินเค็มก็ทำลายตับนะ
ค่ะ
ถ้ากินทั้งเหล้าทั้งเค็มทำลายตับเลยถ้ากินทั้งเหล้าทั้งเค็มและกินกลางคืนด้วย
อืม อืม
คุณได้เป็นมะเร็งแน่นอน
โอ้
นะเพราะเค็มเป็นด่างซึ่งตับมันไม่ชอบ
นะ ค่ะ ค่ะ
เราเลยต้องกินของเปรี้ยวเข้าไปเช่นเวลาเรากินเปรี้ยวเข้าไปเราถ่ายดีเห็นไหมแต่ถ้าเรากินพวกของด่างที่เป็นด่างคือเค็มนี่เป็นด่างนะฮะเพราะอาหารที่มีผลต่อตับคือเหล้า
อืม อืม ค่ะ
เค็ม
ค่ะ
กลางคืน
ค่ะ
นะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ถ้าใครเป็นแล้วนะถ้าใครผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงกินอาหารกลางคืนนะครับหลีกเลี่ยงการกินเค็มนะครับหลีกเลี่ยงการกินเหล้านะผมมีลูกค้าที่กินเหล้าหนักคือกินอาหารกลางคืนเนี่ยกินเหล้ากินอาหารกลางคืนก็เขาทำอาชีพกลางคืนเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนที่ผมไปนี่นะส้นเท้านี่แตกหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ทรมานมากส้นเท้าแตกต้องใส่ถุงเท้าตลอดเวลาแล้วผิวแห้งนะแล้วพุงยื่นออกมาข้างหน้านี่นะมันเริ่มเริ่มบวมบวมแล้วเริ่มม้ามบวมแล้วนะฮะอ๋อผมก็กินกระปุกแรกไม่ได้ผลถึงผมรู้แล้วไม่ได้ผลหรอก
ค่ะ อืม
ตับเขาเหลืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะกินกระปุกที่สองก็ไม่ได้ผลอ่าเริ่มมาด่าแล้ว
อืม อา
ไหนว่าของคุณดีนะผมบอกว่าตับคุณมันจะพังอยู่แล้วนะ
อา ค่ะ
ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดจนหน้าท้องคุณบานกลมใหญ่ขนาดนั้นแล้วอ่ะตับม้ามมันบวมแล้วอ่ะ
โอ้โฮ คือมันเห็นชัดเจนมากเลยอะ
อ่า ผมก็เลยให้กินกระปุกที่สามเริ่มถ่ายได้
ค่ะ อา
ก้อนจากก้อนกลมๆเริ่มยาวขึ้นนิดนึง พอกระปุกที่สี่เริ่มถ่ายยาวขึ้นหน้าเริ่มมันแล้วแต่หน้าเริ่มมันตั้งแต่กระปุกที่สองที่สามแล้วนะ
อืม ค่ะ
ทีโซนจะเริ่มมันก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปย่อยน้ำมันในในระบบท่อเลือดเราให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวพอเป็นโมเลกุลเดี่ยวปุ๊บมันก็จะซึมออกทางผิวมันก็เอาสารพิษออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
พอกระปุกที่ห้าส้นเท้าเริ่มลอกกินไปประมาณสิบสองกระปุกทุกวันนี้ถ่ายมีความสุขมากผิวมันหน้าตาผ่องริ้วรอยก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลย
อืม แล้วอย่างเช่นพวกที่มีริมฝีปากแห้ง
นะ
ริมฝีปากแตก อันนี้มันเกี่ยวด้วยไหมคะ?
เบาหวานนะ เบาหวานแล้ว
อ๋อ เหรอคะ?
คือพอใครก็แล้วแต่ที่ชอบกินน้ำตาลทรายขาวกินน้ำอัดลมกินผงชูรสนะครับมันจะทำให้ตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยได้
อา อืม ค่ะ
อ่าไม่สามารถย่อยน้ำตาลได้พอเรากินเข้าไปปุ๊บมันไม่พออย่างเดียวนะมันทำให้น้ำตาลที่ย่อยเป็นโมเลกุลเดียวแล้วกลับเป็นโมเลกุลคู่อีก ท่านใครที่เป็นเบาหวานสังเกตนะฮะแค่คุณกินน้ำเย็นนะโดยเฉพาะน้ำเย็นที่มีรสหวาน
อืม ค่ะ
นะก็คือในร้านสะดวกซื้อคุณกินแล้วจับเวลาครับ
อืม
อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า
อืม
นะครับปากเริ่มแห้งครับ
ปาก อ๋อ
คือไตมันเร็วมากพอมันรู้ว่ามีน้ำตาลโมเลกุลคู่ปุ๊บมันสั่งให้ฟอกเลยพอฟอกปุ๊บเลือดหนืดพอเลือดหนืดมันดึงน้ำทั้งร่างกายทั้งปากทั้งอะไรทุกอย่างเพื่อไปขับปัสสาวะมันก็เลยทำให้คอแห้งปากแห้งกินน้ำอร่อย
อา อ๋อ
นั่นคือคนเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะคนเป็นเบาหวานแล้ว
ก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมติว่าร่างกายหรือว่าระบบภายในของเราดีเนี่ยผิวพรรณโดยเฉพาะของคุณผู้หญิง
มันจะต้องสดชื่น ปากเนี่ยสำคัญไปจับที่ปากเขาเนี่ยนะถ้าปากเขามีความชุ่มผู้หญิงคนนั้นสุขภาพดีและดูสวยเห็นไหมเพราะลิปสติกเดี๋ยวนี้พยายามทำให้แววแววเพื่อหลบจริงๆปากเขาแห้ง
อ่า <laughs> หลบใช่ใช่
มันต้องเอาลิปสติกออกหมดและจับที่ปากเขาถ้าปากเขามีความชุ่มชื้นน่ะ
อ่า
ปากเขาจะสวยปากเขาจะมีเสน่ห์
แต่ทิพย์ยอมรับนะว่าทิพย์เองเนี่ยก็มีเหมือนกันแบบช่วงที่แบบปากแห้งปากลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราเป็นผู้หญิงอะเนาะคือแบบอยากจะแบบเป็นผู้หญิงที่ทาลิปสติกสวยไม่ต้องมีลิปมันก็สวยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าภายในร่างกายของเรานั้นเป็นอะไร
ครับ ครับ
อ่าแต่วันนี้เนี่ยได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากอาจารย์
คือถามได้หมดใช่ไหมที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเกี่ยวกับร่างกายวิพากษ์โดยรวมนี้ครับ
ค่ะ อ่ะ แต่ว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็อย่างที่ได้บอกไปว่าคุณจะต้องสังเกตตัวเอง
ครับ
ว่าตัวของคุณเองนั้นเนี่ยมีอาการอย่างไรนะคะแต่ถ้าเกิดคุณนะคะมีอาการอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วคุณได้ทานไวต้าเซลไปนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือผิวค่ะเพราะว่ามีสายที่โทรเข้ามานะคะแล้วก็มามาสั่งเพิ่มจาก call center แล้ว
ครับ
call center ของเราเนี่ยน่ารักมากถามกลับไปว่าอาการที่คุณนั้นเคยบอกกับเราเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเขานะคะบอกว่าเขาเองเนี่ยผิวแห้งมาก
ผิวแห้งก็จะเริ่มมันขึ้น
อ่าแล้ว
นะส้นเท้าที่แตก
แล้วเขาเร็วมากอาจารย์เขาทานไปสองกระปุก
นะ ครับ
แล้วคือผิวเขามัน
คือถ้าไม่ผุมากเนี่ยมันก็เร็วนะแค่สองกระปุกก็ก็ก็รู้แล้ว
อ่า เห็นผลแล้วใช่ไหมคะ
นะครับส้นเท้าก็เริ่มลอกฝ่ามือเริ่มลอกให้หมดคำว่าลอกก็คือตรงที่แข็งๆนะ
อ่า
มันจะลอกส่วนที่แข็งๆออกนะครับ
แล้วแล้วมันก็จะนิ่ม
ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นคือมีน้ำมันมาเลี้ยงผิว
อื
นะครับก็จะเหี่ยวย่นช้าเห็นไหมคนเหี่ยวย่นก็คือแห้งเหี่ยวแห้งเหี่ยวก็แสดงต้องผิวแห้ง
ม ค่ะ ค่ะแต่ว่าผิวแห้งอะค่ะอาจารย์มันลามขึ้นมาบนหน้าด้วยแล้วมันก็จะมีแบบว่าติงกงติงกาอะไรเงี้ย
นะ อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกครับ
แล้วก็มีหลายคนนะคะที่โทรเข้ามาใน call center ของเรานะคะแล้วก็บอกค่ะว่าเอ๊ะเนี่ยอยากจะให้พูดถึงส่วนผสมนิดนึงละกันเพราะว่าส่วนผสมของไวต้าเซลเนี่ยที่เราได้พูดพูดไปครั้งที่แล้วนะคะ
ครับ
หลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านี้นะถูกค่ะมันมีประโยชน์มากกว่านี้
คือ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยโมเลกุลละเอียดถึงขั้นนิวคลีโอไทด์
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นเข้าไปลึกของเซลล์เลยนะ
อาจารย์ ใช้แบบไอ้
เอออย่าไปรู้มันเลยเป็นภาษา วิทยาศาสตร์เขา
<laughs>
นะฮะแต่ว่าเป็นเทคนิคการผลิตที่เราเราไม่เปิดเผยคือผมเองก็ยังรู้ไม่หมดเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
ในห้องแลบเขาไม่ให้เราเข้าไปเลย
อืมอันนั้นก็คือเป็นการวิจัยทีมวิจัยของเขาไปนะคะ
นะครับ ครับเป็นทีมวิจัย
อ่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะเรามารู้กันดีกว่าค่ะว่าประโยชน์ของส่วนผสมที่อยู่ในไวต้าเซลเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะข้าวกล้องค่ะที่เราเคยพูดไปนะคะเพราะว่าเขามีวิตามินเยอะมากจริงๆโดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะคะคุณผู้ชมก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะทิพย์ขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะคะเขาบอกว่าจะช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้นะคะแล้วก็ปากนกกระจอกได้ค่ะแล้วก็ยังมีนะคะโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างส่วนที่มันสึกหรอได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดร่างกายของเราในจุดไหน มันสึกหรอและตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมตรงนั้นได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไขมันให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ไขมันในข้าวกล้องนั้นเป็นไขมันดีนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่สูงอายุมากๆเลย
ครับ
อืมนะคะ แต่อายุน้อยอย่างเราก็สามารถทานได้นะ <laughs> อ่าถูกต้องค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เด็กก็เป็น เด็กเป็นมะเร็งคุณเห็นไหมล่ะ
อ่าใช่ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวนี้
เด็กเป็นมะเร็งนะครับทุกวันนี้ก็มาจากตับด้วยคือมะเร็งเกิดจากความเสื่อมของอวัยวะสามตัวพร้อมกัน
ใช่เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะ อืม ค่ะ อืม
ตับก่อนนะ
ค่ะ
แล้วส่งผลไปที่ไตแล้วส่งผลไปที่ไขกระดูก
ค่ะ
นะพอตับเสื่อมต่อไปส่งให้ไตเสื่อมพอไตเสื่อมมันจะไม่สร้างกระดูก
ค่ะ
ไขกระดูกก็เลยพังด้วย
อืม
พอสามอย่างนี้เจอกันรอการอักเสบ
อืม
อักเสบปอดเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
อักเสบตับมะเร็งตับอักเสบลำไส้มะเร็งลำไส้
เออ
และมะเร็งปอดรักษายากมะเร็งไขกระดูกกับมะเร็งปอดนี่รักษายากมากนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นแล้วทำใจได้ครับว่าต้องหกเดือนขึ้นไปถ้าบำบัดกับเรานะฮะแต่ถ้าฉีดคีโมด้วยฉายแสงด้วยก็เอาไม่ทัน
อ่า เออนะคะ
เอาไม่ทัน
แต่เราก็ยังมีนะคะ ประโยชน์ของข้าวกล้องเนี่ย ทิปชอบอย่างหนึ่งคือเขามีกากใยอาหารค่อนข้างเยอะ เป็นกากนะคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดี ไม่ท้องผูกนะคะ อันนี้ชอบมาก แล้วก็ยังมีนะคะส่วนผสมค่ะที่เป็นถั่วพูนั่นเองนะคะ หลายคนก็รู้จักแบบฝักถั่วพูนะคะ อ่อนๆกันมาจิ้มน้ำพงน้ำพริก แต่ว่าเขามีประโยชน์มากกว่านั้นนะคะ ซึ่งนะคะฝักถั่วพูอ่อนค่ะ เขาจะช่วยบำรุงร่างกายของคุณนะคะ แล้วก็การรับประทานนะคะ ถั่วพูเป็นประจำจะช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะมีแคลเซียมนะคะที่ดีนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของถั่วพูเนี่ยเราก็ได้สารสกัดซึ่งได้สารสกัดอย่างเข้มข้นมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปจิ้มหยิบทีละฝักนี่เมื่อไหร่คะ <laughs> เมื่อ
ครับ ไม่ก็ลองเปรียบเทียบได้ไง
เมื่อเมื่อไหร่เราจะได้เท่ากับที่เราหยิบไวต้าเซลเข้าปากคะ
นะ คือ <laughs> เราท้าคุณกินผักวันละหนึ่งกิโล
อ่า
คุณก็ไม่สามารถที่จะถ่ายใหญ่ยาวเหลืองลื่นลอยน้ำได้คุณต้องกินหกเดือน
อ่า อ่า
ไหวไหมล่ะแต่ของเรานี่บางทีแค่กระปุกที่สอง
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีนะคะส่วนผสมจากเม็ดแปะก๊วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเม็ดแปะก๊วยนะคะเขาเนี่ยจะช่วยแก้อาการหอบนะคะ แล้วก็สามารถลดปัสสาวะฆ่าเชื้อโรคบำบัดอาการวิงเวียนศีรษะหูอื้อนะคะ แล้วก็หลอดลมอักเสบตกขาวน้องในนะคะ แล้วก็ยังเป็นยาบำรุงปอดได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ของผักโขมนั่นเองค่ะ ซึ่งผักโขมเนี่ยทิพย์ชอบมาก เพราะว่าเขานะคะมี วิตามินเยอะแยะมากมาย ช่วยบำรุงร่างกายของเราแล้วนะคะ ยังช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย <laughs> หนูชอบมาก
ครับ
นะคะ แต่ว่าเราจะกินผักโขมเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
ถึงจะได้ตรงจุดนั้นพอสมควร
ครับ แล้ว เราต้องสกัดถ้าไม่สกัดเราไปต้มให้สุกเนี่ยคุณค่าก็หายไปหมดแล้วคุณสังเกตว่า
เออ ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยทำไมถึงผิวเสียหมดเลย
อื ม
กินแต่อาหารที่ดึงอ่า
ฟาสต์ฟู้ดขนมปังเนื้อสัตว์
อ่า มันไปดึงฮอร์โมนพังหมดเลย
อืม
นั้นทำให้ผิวไม่สวยกระขึ้นตามตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคนจีนก็ชอบกินผักผักต้มคือจับฉ่าย
ใช่ค่ะ
บั้นปลายเดินขากลางกันหมดเลยมากระดูกพังหมดแหละ
อืม อ
นะครับ
ืม
นะ
อ่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขานะคะประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยนะคะช่วยสร้างคอลลาเจน
ครับ
ชอบอะนะคะมิน่าล่ะทำไมอาจารย์ถึงได้บอกว่า ทานไวต้าเซลแล้วเนี่ยผิวของเรามันอ่านะคะก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามได้แล้วก็ประโยชน์นะคะจากการกินผักกาดหอมนะคะผักกาดหอมค่ะช่วยให้นอนหลับง่ายนะคะขับปัสสาวะล้างสารพิษขับเหงื่อนะคะแล้วก็แก้ไข้ได้ด้วยแล้วก็ในผักกาดหอมนั้นนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะจะมีฟอสฟอรัสนะคะสามสิบเก้ามิลลิกรัมนั่นเองค่ะธาตุเหล็กอยู่ที่
<laughs> ครับ
สี่จุดเก้า มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินอื่นๆรวมละยี่สิบสี่ชนิดด้วยกันค่ะนะคะแล้วก็เม็ดบัวนะคะมีประโยชน์ทางยาสูงมากนะคะเพราะว่าแพทย์แผนไทยค่ะแนะนำว่าช่วยบำรุงร่างกายแก้โรคข้อต่างๆนะคะแก้ร้อนในกระหายน้ำส่วนแพทย์แผนจีนนะคะบอกว่าช่วยบำรุงไตม้ามหัวใจแล้วก็ตับนะคะซึ่งก็เป็นงานวิจัยของจากต่างประเทศด้วยเช่นกันค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาที่ไหน
ครับ ไปแก้ไต
อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะอยู่ในไวต้าเซลเรียบร้อยแล้วแล้วเราได้สารสกัดมาแบบเข้มข้นด้วยค่ะ
ครับ
นะคะตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดถึงกลุ่มของผู้หญิงไปแล้วกลุ่มของผู้หญิงนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งมาเป็นอันดับหนึ่งกับท้องผูก
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงนะคะก็อยากจะล้างสารพิษด้วยอันนี้คือความต้องการของคุณผู้หญิงแล้วเราจะไปพูดถึงกลุ่มผู้ชายค่ะซึ่งกลุ่มผู้ชายนะคะเขาเนี่ยมีอาการท้องผูก นะอันดับหนึ่งเลย
คือใครที่ชอบกินเหล้าอ่ะ
อ่า
คนที่ถ้าถ้าท้องยังไม่ผูกยังไม่ต้องนึกถึงเราหรอก
แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนด้วยค่ะอาจารย์สองอย่างอันดับหนึ่งเลย
อ่า มันโรคเดียวกัน มันคือโรคเดียวกันเพราะว่าพอมันตันเนี่ยนะพออาหารที่กินเข้าไปไปตันที่ลำไส้เล็กมันก็จะดันขึ้นมาที่กระเพาะดันขึ้นมาข้างบนอยู่ดีแหละ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
นะวิธีแก้เบื้องต้นกินแล้วนอนก่อนกินอาหารเสร็จไปนอนสำหรับคนที่
อืม หืม
มีอาการกรดไหลย้อนมากเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณกินอาหารมื้อไหนแล้วแต่ไปนอนก่อน เพื่อให้ขบวนการสร้างกรดมันได้สร้างให้ทัน นะ
อาจารย์แต่เขาบอกว่ากินแล้วนอนมันจะเป็นกรดไหลย้อนนะ
ไม่ถ้านี่คือการแก้เบื้องต้นช่วงที่ช่วงที่กินของเราถ้าต้องการเร็วนะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าต้องการเร็วอย่านอนท่านี้เนี่ยต้องนอนหงายเลย
อ่า
มันไหลย้อนต่อเมื่อ
นอนหงาย
ปอดมันมัน
อืม
อ่ามันมันเขาเรียกมันมีตัวชะงอยตรงนี้ขึ้นมาปอดเนี้ยอย่าให้ตรงนี้เป็นตั้งลำตรงตรงปุ๊บดันขึ้นเลย
อ่า อ่า
อย่านอนเอนนอนเรียบเลย
อ๋อ มีอยู่ครั้งหนึ่งคือทำงานแล้วหลับในอ่ะ
อ่าเหมือนคุณไปเอนเบาะรถนอนแล้วกินข้าวไปเอนเบาะรถนอนอย่างนั้นขึ้นหมดเลย
กินข้าวอยู่แล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อ้ออ้อ แล้วรู้สึกแบบเจ็บแสบตรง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 บริเวณตรงเนี้ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่ากรดไหลย้อนใช่ไหมคะ
ครับ อ่าดันขึ้นก่อนไหลย้อน
ค่ะ
ก็คือเราอยากกินน้ำก่อนกินข้าว ถ้ากินน้ำก่อนกินข้าวเนี่ยมันก็จะทำให้กรดในกระเพาะถูกลดลงพอกรดถูกลดลงปุ๊บตับมันจะไม่หลั่งน้ำด่างมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใครก็บอกว่ากินน้ำดีกินน้ำดีต้องกินน้ำแล้วจิบไปเรื่อยจิบไปเรื่อยดีครับแต่ถ้ากินยกแก้ว ไม่ดีเลยไม่เชื่อไปทดลองได้กินน้ำสักสองแก้วแล้วกินข้าวสิครับวันนั้นท้องอืดทั้งวันระบบขับถ่ายมีปัญหาเลย
อืม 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 ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างเช่นว่าในวิธีของการแพทย์นะคะณปัจจุบันนะแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดเขาจะรักษาในเรื่องของโรคท้องผูก
ครับ
โรคกรดไหลย้อนเขาจะมีวิธีการรักษายังไงอะคะ
ไปดีท็อกลำไส้ไปสวนทวาร
อุ้ย
นะข้อดีข้อข้อดีของสวนทวารคือปุ๊บมันออกเลยฮะ
ค่ะ
นะนั้นข้อดีแต่ข้อเสียมันเปิดหูรูดหมดทุกอย่างต่อไปอั้นอุจจาระไม่อยู่อั้นปัสสาวะไม่อยู่ลามไปปัสสาวะทั้งที่ไม่เกี่ยวกับปัสสาวะเห็นไหม
ค่ะ
มันคนละฝ่ายเลยนะคนละฝั่งเลย
อ่าอ่า
ไปปล่อยหูรูดที่อวัยวะเพศผู้ชายก็เลยทำให้ไม่แข็งเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบสวนทวารนะฮะทำให้อุจจาระออกมาตูมตามว่างั้นเถอะให้ออกมากระจุยกระจายเนี่ยสมรรถภาพทางเพศท่านเสื่อมหมดแล้วแก้ไม่ได้กินยาก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
มันเป็นโปรแกรมของสมองที่มันเก็บไว้
อืม
มัน memory ไว้เลยนะวิธีแก้มีทางเดียวครับท่านต้องนั่งขมิบ
อือหือ
ทั้งวัน นึกได้ขมิบทีนึกได้ขมิบทีเพื่อล้างโปรแกรมมัน
แล้วอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคนที่ท้องผูกมากๆไปใช้อ่าไปไปกินยาเพื่อที่จะขับถ่ายอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
อ่าคือถ้าอุจจาระออกมากระจุยกระจาย
อ่า
ออกมาแตกกระจุยกระจายเป็นน้ำนี่นะมีผลต่อหูรูดในร่างกายทั้งระบบเลย
อืม อืม
นะนั่นคือข้อเสียเพราะต้องถ่ายออกมาเป็นก้อนเท่านั้นอย่าผิดธรรมชาติ
ค่ะ
ต้องถ่ายมาเป็นก้อน
อ่าแล้วที่ทิพย์รู้มานะคะคือการรักษากรดไหลย้อนนะคะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก แล้วก็เป็นการรักษาที่แบบบางคนก็ไม่หายนะ
อืม มันไม่ค่อยจบหรอกมันอยู่ที่พฤติกรรมหลายอย่างด้วยนะครับอย่ากินเค็มซะ
เออ เออ อืม
ลดกินเค็มลง นะครับแล้วก็อาหารกลางคืนลดลง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ปรับสภาพตับด้วยไวต้าเซลล์ของเรา นะครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นหมด
อ่า
ครับ
อืมนะคะ
บางคนกินติดอ่ะคือเขามีความสุขกับการได้ถ่ายแบบนั้นน่ะเขาบอกว่า มันวืดลงไปทั้งแท่งเลยแล้วไม่ต้องล้างก้นเลยบอกเกลี้ยงหมดเลย
ค่ะ โอเคใครก็ชอบค่ะอาจารย์
แล้วที่ว่าที่ว่าอุจจาระไม่เหม็นนะจริงๆเรื่องโกหก
อ่า
ที่อุจจาระไม่เหม็นเพราะมันมีเมือกหุ้มตัวมัน
ทำไมคะ อ๋อ
ลองคุณปล่อยแล้วอย่าเพิ่งกดที่ให้เมือกมันละลายออกก่อนเดี๋ยวก็คลุ้งเหมือนกันแหละนะครับคนสุขภาพดีอุจจาระไม่เหม็นเพราะมันมีเมือกหุ้ม
อ่า อ่า <laughs> อาจารย์หนูเห็นภาพมากเลยตอนนี้
นะ บางพอเมือกหุ้มเนี่ยทำให้อุจจาระมันยาวมันเหมือนกับมันที่มันมีเจี้ยหรือก็เรียกอะไรนะหุ้มอ่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
มันจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
ครับ
แหมพูดแล้วหิวเลยนะ <laughs> หิวข้าวหลามนะคะอ่ะแต่ว่านะคะคือเราจะต้องสังเกตก่อนเลยนะคะก็คือเรานี่แหละจะต้องเป็นหมอในตัวของเราเองด้วยนะคะจะต้องสังเกตพฤติกรรมของเราแล้วก็สังเกตอุจจาระของเรานะคะสังเกตผิวพรรณสังเกตในเรื่องของอาการภายในของเราด้วยแล้วโดยเฉพาะของคุณผู้หญิงนะคะอันนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะแล้วก็อย่างที่ทิพย์เองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ประจำเดือนมาก็ไม่ค่อยจะปกตินะคะระบบขับถ่ายของเรานั้นมีส่วนมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
เมื่อใดนะคะที่ระบบขับถ่ายของเรานั้นเป็นปกตินะคะผิวพรรณ
ผิวจะมันขึ้น
อ่ะผิวด
นะ
ี
แล้วก็
แล้ว
เชื้อเข้าสู่กระแสเลือดก็ไม่มีเพราะว่าอุจจาระถูกหุ้มไว้
ค่ะ อืม อ่า
นะมันจะเข้าสู่กระแสเลือดที่ที่เขาเรียกติดเชื้อในกระแสเลือดก็ไม่เป็น
ค่ะ อ่า
ไขมันอุดตันท่อเลือดก็ไม่เป็นเพราะว่าไขมันถูกย่อยเป็นโมเลกุลเดียวนะเพราะโรคไขมันอุดตันท่อเลือดก็ต้องแก้ที่ตับ
ค่ะ ค่ะ
ผิวแห้งก็ต้องแก้ที่ตับม้ามบวมก็ต้องแก้ที่ตับนะโรคอะไรอีกอ่ะกรดไหลย้อนแก้ที่ตับ
อืม
ริดสีดวงทวาร
อืม
โรคเดียวกันหมดเลยนะ
อืมเป็นสาเหตุเลย
ต้องแก้ที่ ที่ตับ
อืม ค่ะ
มันผิดพลาดที่ตับตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ
และอย่างเช่นนะคะ
นะ
เวลาเราตื่นเช้านะคะ แล้วเราไม่ได้ขับถ่าย เราจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกง่วง รู้สึกเหมือนนอนไม่พอแต่เมื่อใดนะคะ
ครับ
ที่เราตื่นเช้ามา แล้วอุจจาระของเรานั้นดีนะคะ แต่เราต้องถ่ายจน จน จนหมดนะ
ครับ
แต่หมดไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่ <laughs> ค่ะ
นี่ทำอย่างนี้ นะผมแนะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำห้องน้ำไว้ห่างบ้านไปสักสองร้อยเมตร
เพราะ
พอตื่นตอนเช้าถึงเดินไปห้องน้ำ
อืม
การขับเคลื่อนการเดินไปห้องน้ำเนี่ยไกลๆเนี่ยนะไปถึงถ่ายสบายเลย นะคนทุกวันนี้มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอน
ถูกค่ะ
คนสมัยก่อนห้องน้ำอยู่ทุ่งนานู่น
เออ
นะเพราะฉะนั้นถ้าใครท้องผูกอีกวิธีหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ไปถ่ายห่างจากบ้านสอง สองร้อยเมตร
ค่ะ
นะฮะพอตื่นขึ้นมาเดินไปสองร้อยเมตรได้ดีวิ่งนะพอไปถึงการขยับเขยื้อนของลำไส้เนี่ยส่งผลให้การถ่ายดีเหมือนกัน
อืม เออ นะคะแต่ถ้าเกิดคุณนะคะ
นะฮะ
ได้ ได้ เอาวิธีของอาจารย์ไปใช้ก็ลองดูนะคะ ได้ผลยังไงก็โทรมาเล่าสู่กันฟังด้วย แต่ว่าในส่วนของใครนะคะ ที่ได้ทานไวต้าเซลไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็เป็นการที่เขาเองนั้นนะคะ ได้ทานไปแล้วจากที่ผิวเขาแห้งมาก ปรากฏว่าผิวเขาเริ่มมันขึ้น ริ้วรอยหรือว่า เอ่อ ไอผิวของเราเวลาแห้งปุ๊บเนี่ย ริ้วมันก็จะขึ้นด้วยนะคะอาจารย์แล้วผิวมันก็จะแตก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 
ขึ้น เอาก็คุณคุณนึกถึงตอนหน้าหนาวเนี่ยผิวไม่มีใครสวยหรอก
อ๋อ
เพราะว่าไตมันสั่งให้ปิดปากผิวน้ำมันออกทางผิวไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยทำให้เหี่ยวย่นมากตอนหน้าหนาวเนี่ยนะครับ
อ่ะ ค่ะ
อ่านั่นก็ส่งผลให้แก่เร็ว
นะคะ ค่ะ แล้วเขานะคะได้ทานไปสองกระปุกค่ะ แล้วปรากฏว่าเขานั้นพึงพอใจมาก ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากเลย แล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชายด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณผู้ชายนะคะมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็ท้องผูกมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็อย่าปล่อยให้ปัญหาตรงนี้มากวนใจคุณนะคะ แล้วก็อย่ามาสร้างความรำคาญนะคะ แล้วก็สร้างเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณด้วยเช่นกัน
ครับ
คุณก็มาดูแลสุขภาพของคุณได้กับไวต้าเซล แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้ฟังดีกว่าค่ะ ว่าไวต้าเซลทำไมถึงเหมาะกับคุณ
ครับคือคนยุคนี้นะมีสารพิษสารเคมีจากอาหารการกินที่เรากินเข้าไปแล้วสารพิษเหล่านี้ไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนครับไปอยู่ในตับตับก็จะเอาสารพิษเหล่านี้ขับทิ้งทางลำไส้ใหญ่นะทางลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่แล้วก็ขับทิ้งออกไปนะครับ อวัยวะสัตว์ที่ไม่ควรกินเลยนะถ้าท่านไปต่างประเทศนะฮะถ้าท่านไปสั่งซื้อตับหมูตับไก่ตับสัตว์ก็แล้วแต่นะเขาจะมองว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องโภชนาการเพราะตับคือแหล่งสะสมสารพิษยกเว้นตับสัตว์ที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับที่แบบโบราณที่เขาเลี้ยงกันอย่างนั้นตับมี คุณค่าทางอาหารที่สูงมากทานได้ครับนั้นสารพิษไปอยู่ที่ตับถ้าขับไม่ทันนะระบบขับถ่ายคุณมีปัญหาแน่นอนคือผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกมีไขมันอุดตันท่อเลือดมีไขมันในขั้วตับนะครับส่งผลให้เป็นโรค อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับส่งผลให้ระบบร่างกายรวนหมดเลยการไหลเวียนของเลือดนี่จะมีการมันช้าไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆก็คือต้องไปแก้ที่ตับก่อนนะพอเคลียร์ตับทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วท่านยังเหลือโรคอะไรที่ยังเหลืออยู่ก็โทรเข้ามาปรึกษาเราได้ทางทางเบอร์ข้างล่างแต่ยังไงยังไงก็ต้องล้างตับก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมด้วยเช่นกันวันนี้นะคะเวลาของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คะแหมน่าเสียดายมากๆเลยยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมนะคะขอบคุณทุกสายด้วยที่โทรเข้าไปทาง call center ของเราแล้วก็สั่งจองแล้วก็สอบถามด้วยนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์นะคะและทิพย์ค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ